ฮะ
มาก็ดีแล้วแยมแยมนะ
ทำไม จะให้ใคร
แยมเน่า
จะให้ใครเคลียร์อะไรอุ้ย
เดี๋ยวพี่
จบแล้วเหรอจบแล้ว
จบแล้วค่ะ
เอ้า
แค่นี้ละค่ะ
อันนี้หนูคือว่าได้เว่าอีหยังจะคำละเนี่ย
อันนี้สิเว่าให้ฟัง
แขกรับเชิญเราในวันนี้คุณแชมเปญเอ็กซ์ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะสำหรับใครที่จะโหวตเข้ามาในเถิดเทิงอวอร์ดก็โหวตมาได้นะคะในชื่อตอนจดหมายสื่อรักคุณแชมเปญ
ชื่อตอน
เอ็กซ์ เขียนกันเข้ามาได้เลยนะตอนนี้เงินรางวัลสองแสนรออยู่เป็นไงเรื่องนี้
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกไหมปกติเคยเล่นกับพี่ๆที่เขาเป็นตลกอย่างนี้ไหม
เออก็เคยเหมือนกันค่ะแต่น้อยค่ะกลัวจะเล่นไม่เข้ากับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ แล้วเป็นยังไงคะพี่ๆ
เข้าเอ้ยเข้ากันได้เป๊ะ
พี่ๆแม่ตอบพักกันแป๊บดีกว่านะคะเดี๋ยวไปพบกับคุณแชมเปญ
เขาจะเขาตอบกับ
X ในช่วงต่อไปค่ะ